รายชื่อนะคะว่ามีไหมเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราเนี่ยที่เขามาทำบุญกัน
สวัสดีครับ บ่าวต๋อยกกอกครับอันนี้เป็นบริเวณรอบๆวัดถ้ำผาแด่นนะครับ
ที่เขาได้เขียนชื่อสกุลไว้มีเพื่อนพ้องน้องพี่ของเราไหม เช่นนี้ว่า
ที่มีผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ธงแต่ละเส้นนั้น รวม เป็นศูนย์รวมของสายบุญ
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม
เป็นศูนย์รวมของผู้แสวงบุญ เป็นศูนย์รวมของ นักบุญผู้ยิ่งใหญ่
รอบๆสถานที่ทางขึ้นทางลงนะครับตอนนี้
เนาะท่านได้มาแล้ว ยี่สิบบาทนะคะยี่สิบบาทช่วยกันหยอดตู้ได้เลยนะคะ
ก็จะมีต้นไม้ต้นใหญ่นะครับสวยสดงดงามมากนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
หยอดตู้ ท่านจะได้เอาแผ่ผ้าแพรสีประจำวันเกิดของท่านเนาะสีต่างๆเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์
อ่า ก็จะ มีผู้คนมามากมายนะครับ ผมหลั่งกัน
เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์ตั้งแต่วันอาทิตย์สีแดงพฤหัสสีเหลืองอังคารสีชมพูพุธสีเขียวพฤหัสบดีสีส้มวันศุกร์สีฟ้าวันเสาร์สีม่วงนะคะใครเกิดวันไหน
อ่าขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้ตลอดนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่า นี่ครับผมสวยมากเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อสวยมาก
บอกสีประจำวันเกิดของท่านนะคะกับเจ้าหน้าที่ของเราหยอดตู้ยี่สิบบาทและท่านก็เอามาเขียนชื่อสกุลของท่าน
นี่ครับผม
นะคะวันเดือนปีเกิดคำอธิษฐานขอพรเนาะถ้าเผื่อว่าท่านมีเอ่อพอพื้นที่พอเขียนได้ถ้าไม่มีก็เขียนแต่ชื่อสกุล
นี่ครับผม เป็นพืชที่สวยสดงดงามมากนะครับผมเนี่ยใบฟือใบเฟิร์นนะครับผม
เย็บติด ใส่ตุงใส่ธงแต่ละเส้นด้วยมือของท่านเองนะคะ
โอ้ยสวยทำไมสวยสวยแบบนี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ท่านอธิษฐานขอพรด้วยปัจจัยของลูกยี่สิบบาทในครั้งนี้เป็นการช่วยเติมน้ำมันเครื่องปั่นไฟขอให้ชีวิตของลูกและครอบครัวนี้นะคะสว่างเรืองรองรุ่งโรจน์นะคะ
ก็เดินทางลงไปแล้วนะครับ ผมพ่อแม่พี่น้อง
ทำอะไรมีแต่ความสำเร็จทำอะไร
บรรยากาศนะครับผม
มีแต่ความบรรลุผล นะคะจะได้มีความติดขัดจะได้มีอุปสรรคจะได้มีปัญหาท่านอธิษฐานได้เลยนะคะจุดนั้นแหละนะคะ
สวย สดงดงามเหมือนเดิมนะครับผม อ๋อ
เราเคยปู่ย่าตายายถวายแสงสว่างกับวัดวาอารามเช่นเดียวกันกับถวายเป็นค่าน้ำมันกับวัดถ้ำผาแด่นเช่นเดียวกันเลยนะคะ
เอานะครับผมตอนนี้ ก็ มาดูใบเฟิร์นกันนะครับผม สวยสดงดงามเหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวนี้มันสมัยใหม่แล้วเนาะ
ผมพ่อแม่พี่น้อง
ไฟฟ้า นะคะใช้หลอด แอล อีดี
นี่ดู
แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ
น้ำกำลังหยดนะครับหยดจริงๆนะน้ำน่ะหยดจริง
น้ำมันเติมเครื่องปั่นไฟเวลา ดนตรีเข้าไปแสดงนะคะ เสียบไฟฟ้านี่นะคะก็คงจะไม่เพียงพอไฟมันโหลดนะคะนักร้องดังๆเสียงเพราะแค่ไหนถ้าไฟเครื่องเสียงไม่ดีอย่างนี้นะคะก็จะกลายเป็นคนเสียงไม่เพราะเสียง
ๆชมบรรยากาศนะครับ เนอะ ว่า อันนี้นะครับผมอันนี้เป็น
มันจะต้องมีเครื่องปั่นไฟนะคะ
เหรียญนะครับ
รถลากเครื่องปั่นไฟไปด้วยนักแสดงวงใหญ่ๆวง
อ๋อเหรอ หลวงปู่นะครับพญาครุฑนะครับอันนี้เป็นพญาครุฑนะเป็นพญาที่มี
วงทองวงแม่นกน้อยวง คุณก๊อตจักรพันธ์วงอะไรเวลาแสดงนอกพื้นที่ในกลางแจ้งอย่างนี้ต้องมีเครื่องปั่นไฟนะคะ
พญาครุฑนี่มีอิทธิฤทธิ์เยอะที่สุดในโลกเลยนะครับผม
เหมือนกันกับวัดถ้ำผาแด่นนะคะ
อิทธิฤทธิ์เยอะนะครับพญาครุฑเนี่ย
วัดถ้ำผาแด่นต้องใช้ไฟทุกวันเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ว่าพญานาคเนี่ยจะมีทรัพย์สมบัติเยอะที่สุดในโลกเหมือนกันนะครับผมแต่พญาครุฑเนี่ย
เพราะว่าไฟฟ้าไม่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพ ถ้ามีไฟฟ้านะคะ
ดีเด่นคนละอย่างนะครับ
ที่ท่านได้ยินเสียงและเห็นไฟนี่ใช้เครื่องปั่นไฟ
เอามาจากทางไหนครับเนี่ย
ปั่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปั่นตลอดเลยไม่หยุด
ไม่มองเลยอ่านะครับผมก็ได้มา
ถ้าไฟดับเมื่อไหร่ไม่มีน้ำมันเมื่อไหร่หยุดดับสนิทเลยมืดถ้าเป็นกลางคืนกลางวันก็จะเงียบ
เหรียญหนึ่งนะครับผมโอ้ยกลับ หัวกลับหางนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง
ถ้าดับกลางวันก็จะมีแสงได้
ทำไมกลับหัวกลับหางจังเลยพ่อแม่พี่น้อง
แต่ถ้าดับกลางคืนนี่มีแต่แสงจันทร์มืดนะคะ นั้นเรียนเชิญค่ะช่วยกันเนาะช่วยกันนะคะหรือจะไปที่ลานเอ่อนาคราชนะคะ
อันนี้บริเวณรอบๆนะครับถ้าเป็นวิหารขึ้นมาแล้วจะสวยสดงดงามมากนะพี่น้องเด้อ
ไปเที่ยวไปกราบสักการะขอบารมีปู่พญานาคพระนาคปก
บ้านเราเนี่ยสวยสดงดงามอลังการงานสร้างนะครับผม
พระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์งานของท่านเนาะพญานาคเจ็ดเสียนนะคะ
อันนี้ก็ <coughs> นี่ครับผมนี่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 
หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดนะคะที่มาทำบุญปั้นปั้นพญานาคและหลายคนก็นะคะ
นี่นะครับผม ก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้แหละครับผมนี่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 
เดินทางไปกราบขอบารมีปู่พญานาคขอโชคขอลาภ หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัด
ปู่พญานาคแล้วก็
สร้างพญานาคกัน
ตอนนี้เป็นพระยาครุฑนะครับผมพระยาครุฑ
วัดถ้ำผาแด่นก็มีนะคะกำลังสร้างสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะเฉลิมฉลองเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ปีที่แล้วได้ปี
นี่ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผมพอดี
ได้ปีกว่าแล้วนะคะได้ปี เนาะ งั้น
ให้มาอันหนึ่งนะครับผมสวยมากๆเลยนะครับอันนี้เป็นเจ้าอาวาสนะครับผมเป็นเจ้าอาวาสของวัด
ของท่านก็คือพระพุทธมหาราชานาคาบริรักษ์พญานาคเจ็ดเสียน พระนาคปก เจ็ดเสียนนะคะใต้เสียนของท่านก็มีพระพุทธรูปนะคะ
ถ้ำพระผาแด่นนะครับผม พ่อแม่พี่น้องเอา ครับผมได้สวยมาแล้วครับผม
แล้วก็ใกล้ๆกับลานนาคราชก็จะมีศาลาได้ท่านได้ไปนั่งพักนะคะได้ชมความงามของศาลา
นะครับนั่นนั่นนั่น เอฟ ซี มาแล้วนะครับผม อันนี้มาจากทางไหนเนาะ
กราบ
อันนี้มาจากทางไหนเนาะครับผม
พญานาคองค์จำลองนะคะ
มาจาก อุดรค่ะ
อุดรบ่
ค่ะ
อืมมาเที่ยวนะครับผมมาจากอุดร
จากนั้นท่านก็เดินเที่ยวชม
คนเยอะนะครับผมมาเที่ยวเนี่ยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง นี่นี่นี่แต่อันสวยงามๆเลยนะครับผม นี่นี่นี่ สวยๆงามๆนะครับคนเยอะแยะนะครับมาเที่ยวนะครับผม มาเที่ยวธรรมชาติที่วัดถ้ำพระผาแด่นนะครับผม ไม่เคย มาก็มาครั้งแรกในชีวิตเนี่ยครับผมบ่าวตอยก็
นอกจากท่านจะได้
อยู่บ้านกกอกครับแต่สี่สิบห้าปีไม่เคยมาสักที
จะได้เชิญ
ได้ยินแต่ชื่อครับพ่อพ่อแม่พี่น้องอันนี้สวน
ร่วมกันพัฒนาวัด
ป่าผาแด่นนะครับสวนป่าผาแด่นสวยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ต้นไม้กับทางวัดต้นไม้แต่ละต้นนี้นะคะ
งามคือเก่างามคือเก่าอันนี้มาได้ทางไหนนอครับ
นะคะกระถางที่ท่านเห็นสีต่างๆพิทูเนียนี่
เออ
นะกระถางหนึ่งแปดสิบถึงร้อยร้อยยี่สิบกระถางใหญ่ๆนะพุ่มใหญ่หน่อยก็ร้อยยี่สิบพุ่มบางๆนี่แปดสิบบาทนะคะฉะนั้น
อ่านี่ครับผมนี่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  เอานะครับ เออ
ได้เงินปัจจัยจากพวกเรานี่แหละนะคะ
ใกล้ถึงทางลงแล้วนะครับผม
มาแต่งเติมสีสันวัดถ้ำผาแด่นนะคะท่านอย่าชมว่านี่ก็งามนี่ก็สวยชมแล้วยังไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเป็นน้อยๆยี่สิบบาทนะคะแม้ว่าไม่ได้กระถางพิทูเนียสักกระถางหนึ่งเพราะว่ากระถางหนึ่งแปดสิบบาทเอ่อแปดสิบบาทนะคะ
ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชม บ่าวต๋อยกกอกนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับนึกฝันสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับสมสวัสดีครับ
แปดสิบบาทเป็นเบื้องต้นนะคะเราทำบุญยี่สิบบาทก็รวมกับเพื่อน